ลุงแดงลุงแดงมาแล้วมาแล้วมาแล้วลุงแดงมาพร้อมเรื่องการเกษตรมาพร้อมเรื่องการเกษตรมีเรื่องเด็ดเด็ดจะพาไปดู ไปดูเขาทำไรนาทำเกษตรทั่วนาจะพาไปดูปลูกผักทำสวนเลี้ยงสัตว์สารพัดเกษตรน่ารู้ทรัพย์ในดินสินในน้ำทรัพย์ในดินสินในน้ำดีทีวีเขาทำเอาตามไปดู รายการนี้มีประโยชน์ไม่มีโทษเรื่องจะเรียนรู้รู้ไว้ใช่ว่าแบกหาม รู้ไว้ใช่ว่าแบกหามขอเชิญคนงามเอาตามไปดู
สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่นั่งตากลมดูทีวี
ลุงแดงลุงแดงมาแล
รายการนี้ปัญญาชาวบ้าน
้ว มาแล้วมาแล้วลุงแดง
ไม่รุกรานไม่ร้าวราน
มาพร้อมเรื่องการ
หรือสร้างความรำคาญให้กับท่านผู้ชมใดๆทั้งสิ้น รายการนี้ปัญญาชาวบ้าน นำปัญญาของชาวบ้านท้องถิ่น ทั้ง สามสิบสอง สามสิบสาม อำเภอในจังหวัดโคราช มุ่งมา่สู่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านโดย ดี เอ็น ที วี เคเบิล ตรงนี้ มีให้ท่านตลอดไป จนกว่าผู้ดำเนินรายการและคณะจะไม่มีลมหายใจครั้งสุดท้าย เราจะอยู่กับท่าน เราจะคู่กับท่านตลอดไป แม้กล้องจะเก่าลงเก่าลง แต่ก็ยังทันสมัย เครื่องเสียงจะพัฒนาให้ดีกว่านี้สมกับที่ยุคไอที สังคมก้มหน้า กำลังเบิกบานและชื่นบาน ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ ผมอยู่ที่บ้านกลุ่มพญาบึงอ้อขามทะเลสอ หมู่บ้านนี้คนสวยและคนหล่อๆเต็มไปหมด กุมพญา เป็นชื่อที่เรียกขานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณถ้าหากว่าท่านเกิดทัน ถามว่าผมเองนั้นเกิดทันหรือลุงแดงจึงได้พูดเอาพูดเอาก็ไม่รู้หรอกครับก็เดาบ้าง ถามเขาบ้าง ในเรื่องของการทำรายการจะต้องรู้ลึกรู้กว้างและรอบรู้นำสู่ท่านผู้ชม มีทั้งสูตรสำเร็จสูตรไม่สำเร็จมีทั้งเคล็ดมีทั้งลับ ให้ท่านได้รู้ได้ทราบนี่แหละครับ คือปัญญา ชาวบ้าน ซึ่งเรานำเสนออยู่ตอนนี้ กลุ่มพญาหมู่สามบึงอ้อขามทะเลสอท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่า เรามาที่นี่ นี่คือกิ่งพันธุ์มะนาวไร้เม็ด หรือไร้เมล็ดก็ได้ พร้อมจัดส่งทั่วประเทศรวมสามสายพันธุ์คุณภาพหนึ่งไร้เม็ดลุงหนวดหนึ่ง สองทูลเกล้ามาเลสามตาฮิติ เห็นไหมครับ ว่าโคราชเหล่านั้น บ้านกลุ่มพญาขามทะเลสอไม่ไกลกันเลย แต่บางท่านไม่รู้ บางท่านอยากจะเห็นแต่ไม่ได้เห็น ทำอย่างไรล่ะครับนี่แหละรายการปัญญาชาวบ้าน โดยคุณพลวัฒน์และผม ลุงแดงและน้องๆนำเสนอท่าน ในรายการมะนาวไร้เม็ดสวนกุหลาบลุงหนวด จะเป็นอย่างไรจริงไหม อยากจะเห็นไหมว่า มะนาวไร้เมล็ดยังไงสามสายพันธุ์อย่างไร อยู่ข้างในครับ จะพาท่านไปชม เตรียมปากกาดินสอไว้คอยจดเบอร์โทรศัพท์คอยจดรายละเอียดไว้นะครับเผื่อว่าท่าน รู้แล้ว เห็นแล้วจะได้นำไป ประกอบเป็นอาชีพของท่านในพื้นที่ของท่านในโอกาสต่อไปนี่แหละคือรายการปัญญา ชาวบ้าน ไม่ร้าวรานผู้หนึ่งผู้ใด ตั้งใจนำสู่ท่านผู้ชม ทุกสาขาอาชีพให้ท่านได้มีโอกาสทำธุรกิจธุรกรรมของท่านในส่วนที่จะประกอบกิจการเหล่านั้นเพื่อ ความอยู่รอดของครอบครัวตัวเราและอยู่รอดของสังคมเชิญชมข้างในครับ
ทรัพย์ในดินสินในน้ำมาแล้วจ้า <laughs> มามาสิเอามามาสิขอเชิญน้องอีไปกับลุงแดงไม่ต้องระแวงไปกับลุงแดงไปดูของดีของดีนั่นมีหลายอย่างของดีนั่นมีหลายอย่างอำเภอต่างๆจะพาไปดู ของดีอยู่ที่ชุมชนของดี อยู่ที่ชุมชนทั่วทุกตำบลล้วนแต่เลิศรู้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนแต่สร้างสรรค์อยู่ทุกอำเภอ
ท่านผู้ชมครับ แวบเดียวเท่านั้นเองตามที่ผมบอกแล้วว่าข้างในนี้มีอะไร ข้างในนี้มีเยอะแยะ หลายสิ่งหลายอย่างของบ้านตรงนี้ ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ของตระกูล ของจรสาธิตประเสริฐสันติสุข คุณแม่ก๋วย นอกจากนั้นใกล้ผมนี่ก็คือจร ชื่อเล่น ชื่อจริงก็คือสาธิต นามสกุลประเสริฐสันติสุข โน้นนะครับเสื้อเขียวๆ ไม่ใช่คนอื่นไกล คือขวัญใจและแม่บ้านของจรเขา นอกจากนั้นโน้น น่ารัก คนโน้นตุ้ยนุ้ยชื่ออะไรคะ
จันเจ้า
พูดดังๆ
อะไรนะคะ
ลูก
จันเจ้า
จันเจ้า คนโน้นละลูก
น้องโฮเฮียง
อ๋อ ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ปิดเทอมค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดนี้นะครับ ก่อนจะคุยกัน เราก็มาสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมกันก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ นอกจากนั้นวันนี้เราอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าตามปกติแล้วต้องขออนุญาตคสช.เพราะเกินหกคนในระหว่างกฎอัยการศึก แต่เรามาที่นี่ไม่ได้ชุมนุมทางการเมือง ไม่ได้สร้างเรื่องให้เกิดความวุ่นวายหรือป่วนเหมือนกับสามจังหวัดภาคใต้ แต่เรามานำเรื่องราวที่นำเสนอต่อท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ของจังหวัดนครราชสีมาและคนทั่วไปในประเทศนี้เมืองนี้ ในเรื่องของมะนาวไร้เม็ดหรือไร้เมล็ด ซึ่งจะพูดในโอกาสต่อไป จอน
ครับ
อยู่ตรงนี้กี่ปีแล้ว
อยู่ตรงนี้ได้ประมาณหกปีหกเจ็ด
เจ็ดปี
ปี
หกปี
เจ็ด
ครับ
อยู่กับแม่นี่แหละ
ใช่ครับ
ที่นี่ของตัวเองเลย
ค่ะ
ก็ครับ ของคุณพ่อครับ
ครับ ทำไมเขาเรียกบ้านกลุ่มพญาเพราะ
เพราะ เอ่อ ปู่ย่าเล่ากันมาฟัง เล่ากันมาว่า จับกุมพญาได้ที่นี่ครับ
อืม
ที่นี่เป็นทางผ่านเส้นทาง
เจ้าพระยาได้
จริงไหมแม่
เดินทัพ
ค่ะ
อืมเป็นทางผ่าน
ครับผม
ผ่านของ
เป็นทางผ่านแล้วเขามาตั้งอะไร
มาตั้ง เหมือนตั้งกอง กองกำลังกองทัพสมัยแต่ก่อน นักรบสมัยแต่ก่อนนะครับ
โอ้นักรบสมัยก่อน
ครับผม
มาตั้งตรงนี้อยู่บริเวณนี้
จะมีโขลงช้างครับผม
ก็มาจอห์นบอกว่ายังขุดเชือกโบราณได้เลย
เจอ <chuckles>
ใช่ไหม
ครับผมเจอ
ก็เห็นแล้วเส้นใหญ่ๆอยู่นะครับเส้นใหญ่อยู่ตรงนั้นเป็นเชือกโบราณแล้วก็
ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้แล้วแม่ก็อยู่ตรงนี้เดินเริ่มต้นเลยเหรอแม่เป็นคนโคราช
คนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
โอ้จังหวัดสุรินทร์หัวไชโป๊หวานอร่อย
ค่ะ
คนจังหวัดสุรินทร์คนวังน้ำเขียวจังหวัดโคราชอืมนี่ก็โคราช
ครับ
ครับแล้วหนูจังหวัดโคราชไหมลูก
<chuckles> โคราชค่ะ
โคราชค่ะ
ใครอยู่โคราชยกมือขึ้น
ยกมือสิ
อ้าวคนนี้ไม่ใช่เหรอใครไม่อยู่โคราชยกมือขึ้น <laughs> ครับอ่าทีนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไม่พูดถึงแหละนะครับว่าขามทะเลสอคืออะไรมันก็คืออ่าทะเลที่มีต้นมะขามเยอะอาจจะว่าอย่างนี้ก็ได้ทำไมมาทำไหมเนี่ย
อืม ก็คือ
มีความคิดยังไงไปจำใครเข้ามาไปลอกใครเข้ามา
เด <laughs> เดิมที
เดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่เคยบอกให้ปลูกไหมแม่เคยบอกให้จอนปลูกไหม
ไม่ค่ะ
เออ
เขาปลูกของเขาศึกษาของเขาเอง
ตอนนั้นแม่ทำอะไร
ก็เป็นแม่บ้านนี่แหละค่ะ
อืมใครเป็นคนแนะนำให้ปลูกไปเห็นมาจากไหน
เอ่อช่วงเทศกาลนะครับ เดิมทีเนี่ยพี่สาวอ๋อยเขามีแผงผักอยู่ตลาดศาลเจ้าพ่อวังน้ำเขียวนะครับ เวลาผมกลับบ้านไปเนี่ย
อ๋ออยู่หลังสะพ่อทางที่จะไปเขาแผงม้า
ใช่ใช่ครับ
ตลาดเลยค่ะ
เออ กมเจ็ดสิบเก้าเออ
ค่ะ
ครับ พี่สาวเขาบ่นว่าไม่มีไม่มีตังค์ซื้อมะนาวมาขาย ผมก็เลยถามว่ากระสอบเท่าไหร่กระสอบละพันกว่าบาทกับสองพันเนี่ยฮะเราก็เลย
อืม กระสอบคืออะไรซื้อแต่กระสอบเหรอ
เวลาเขาซื้อจะซื้อจะยกกระสอบ
อ๋อครับ
ซื้อจากตลาดสุระเนี่ยครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ได้เกิดไอเดียว่าเออทำยังไงเนี่ยเวลากลับบ้านเนี่ยจะจะหารายได้ที่จะมาจุนเจือค่าน้ำมันเวลาเรากลับบ้านครับ ก็เริ่มก็เริ่มปลูกมะนาวแป้นก่อน แล้วก็รับซื้อมะนาวแป้นจากชาวบ้านรอบๆบ้าน
อืม
ทีนี้รอบแรกเนี่ยที่เรารับซื้อเนี่ยซื้อได้โอเค แต่รอบสองเกิดปัญหาผลิตไม่ทันแล้วก็เกิดการเก็งกำไรกันเกิดขึ้น
ครับ
คือไม่คือ
จริงอย่างนี้ไหมอ๋อย
คือไม่ได้รวมกลุ่มกัน
ใช่ค่ะ
ขายขายต่างคนต่างขายเกิดการเบียดราคาทีนี้ปลูกมะนาวแป้นไปได้ปีเกือบสองปีมันเกิดโรคเชื้อราที่ผมไปศึกษามันคือโรคแคนเกอร์นะฮะที่ที่เราชาวบ้านเขาจะเรียกว่าโรคขี้กากนี่แหละ
อืม
ครับ แล้วก็เอาไงดีมันต้องมาฉีดยา ทีนี้การฉีดยามันเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ เราก็เลยมาศึกษาในในในอินเทอร์เน็ต ว่ามะนาวจริงๆเนี่ยโอ้โหมันมีหลายสายพันธุ์มาก
อืม
แล้วมะนาวไร้เม็ดเนี่ยจุดเด่นของเขาคือต้านทานโรคเชื้อราหรือโรคแคนเกอร์เนี่ยจุดเป็นข้อเด่นของเขาเลยนะครับ ผมก็เลยเริ่มสั่งสั่งกิ่งพันธุ์จากทั่วประเทศเข้ามาปลูกครับผมมาทดลองว่าสายพันธุ์ไหนจะเหมาะกับพื้นที่ของเรามากที่สุดครับ
อืม
ก็ได้ตัวเนี้ยฮะก็เป็นไร้เม็ดลุงนวลหนึ่งทูนเก้ามาเลและตาฮิติครับผม
เออ ที่เล่ามาทั้งหมดจริงไหม
จริงค่ะ
ลองผิดลองถูก
ใช่
นานไหม
ลองผิดลองถูกมาสามปีกับสี่ปีครับ
สามปีกับสี่ปี
ครับผม
ในระยะการลองผิดลองถูกที่มันผิดเสียใจไหม
ก็ไม่เสียใจครับไม่เป็นไรครับ
อยากจะเลิกไหม
ได้ได้ความรู้ไม่ฮะมันมันมันได้ประสบการณ์นะครับเพราะเพราะว่าประสบการณ์ที่ได้จากตัวเองเนี่ยมัน
ทั้งหมดนี้จอนทำคนเดียวกวยไม่ช่วยอ่ะไม่เกี่ยอะไรอะไรคืออะไรนะ
อ๋อยครับ
อ๋อยไม่ช่วยเหรอ
ก็ช่วยกันค่ะช่วยกันเวลาปลูกเพราะมีกันแค่สองคนเราไม่ตอนนั้นกำลังเราไม่พอที่จะเหมือนจ้างคนมาช่วยก็คือลองผิดลองถูกกัน สองคนอยู่ที่หลังบ้าน
ที่เล่ามาทั้งหมดหนึ่ง สอง สามสายพันธุ์
ครับ
พร้อมทั้งเห็นในต่างๆด้วยว่าอ่ะ รับบริการปลูกให้รับบริการทำน้ำหยดอย่าง
ใช่ครับ
มีทำได้
ทำได้
ตามที่บอกไว้
ใช่ครับทั่วประเทศ
หลังบ้านมีให้ดูไหม
มีครับ
ให้คณะเราดูไหม
มีครับมี
วิธีการปลูก
ครับ
นำวัสดุมาเตรียมไว้
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ มีไว้ให้ดู
ใช่ครับ
ครับ ให้เห็นหมด
ใช่ครับ
ถามตรงไหนตอบได้
ได้ครับ
เอาไปขายตรงไหนก็ตอบได้
ใช่ครับ
แล้วจะให้พวกเราคนละต้นก็ตอบได้
ยินดีครับยินดีครับ
พูดเล่นเรานะครับท่าน
พี่ครับปีใหม่นี้มาซื้ออะไรเป็นของขวัญครับ
เป็นพวกหนังสือพระฮะ
กุ้งปูปลาช่อนอะไรพวกนี้ครับ
ซื้อผักปลอดสารพิษดีกว่า
นม
คอฟฟี่ครับผลไม้ครับกระเป๋าครับ
อะไรก็ได้ที่มันฮิต
กางเกงขาสั้นครับกางเกงขายาวครับซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าครับ
ก็ดีนะ
อะอย่างก็ได้เจเหล้าครับ
อะไรก็ได้
ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ก็ซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ใครๆก็รู้อ่ะให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลขวัญไปชั่วชีวิต
จริงๆแล้ว เรายังมีอะไรที่อยากจะทำด้วยกันอีกตั้งเยอะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อก ไม่ได้น็อกคนเดียว